สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวช่วงสุดท้ายของวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกากับดิฉัน ชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปาฐกถาพิเศษในงาน Thailand China Cooperation Expo สองพันยี่สิบห้า ยกปีนี้เป็นปีสำคัญครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปี ชู ห้า มิติ ซึ่งไทยประกาศเป็นพร้อมเป็นรากฐานในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีโดยมีจีนเป็นพันธมิตรหลัก พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานเปิดงาน Thailand China Cooperation Expo สองพันยี่สิบห้า ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ร่วมกล่าวปาฐกถาพิเศษภายในงาน พลเอกสุรยุทธ์กล่าวเปิดงานว่างานดังกล่าวถือเป็นกิจกรรมสำคัญที่สะท้อนถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้น ความเชื่อมั่น ไว้วางใจ และความร่วมมือกันในทุกๆด้าน ที่ทั้งสองประเทศมีให้แก่กันมาอย่างยาวนาน ขณะที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าตนรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาที่ได้มาร่วมงาน Thailand China Cooperation Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเวทีที่สำคัญที่จะสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ที่เป็นวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตของทั้งสองประเทศ ที่บ้านซ่งหนองขาม ตำบลหนองแดง อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น พลตรีสุคนธรัตน์ ชาวพงศ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมคณะได้เข้าเยี่ยมครอบครัวของพลทหารศิรวิทย์พินโยสุข กำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาพร้อมทั้งได้มอบเงินบำรุงขวัญและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ยาสามัญประจำบ้าน เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในข้างต้น และซื้อสิ่งของที่จำเป็นเพื่อเป็นการดูแลสิทธิและสวัสดิการกำลังพล ให้สามารถปฏิบัติภารกิจในแนวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีพันเอกอุดมการศรีแขไตร รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปด เป็นผู้แทนผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปด พร้อมคณะให้การต้อนรับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กล่าวว่าจะดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บอย่างเต็มกำลัง หากขาดเหลือสิ่งใดพร้อมช่วยเหลือเสมอ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ รวมไปถึงความเชื่อมั่นว่ากองทัพบกจะดูแลกำลังพลอย่างเต็มที่ทั้งด้านการรักษาพยาบาล สวัสดิการ และการช่วยเหลือด้านจิตใจ พร้อมกล่าวชื่นชมในความกล้าหาญของกำลังพลทุกนายที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและทุ่มเทเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติดูแลความสงบสุขของประชาชนและรักษาไว้ซึ่งราชบัลลังก์อย่างมั่นคง
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อเพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
สำหรับวันนี้หมดเวลาของทันข่าวแล้ว ดิฉันชนนิกานต์ สุพิทยาพรและทีมข่าวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ